พี่ชอบกินน้ำพริกปะ
ก็โอเคเป็นบางอย่าง
เราพยายามแต่เราไม่ชอบ คือแบบ พยายามที่จะกินตั้งแต่เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยกินเขามีให้กินก็พยายามกินไม่ชอบ
สำหรับเราอะ น้ำพริกมันเป็นเหมือน
อาหารอย่างหนึ่ง
น้ำจิ้มผัก
อืม
ก็คือเราจะเวลากินน้ำพริกอะเราจะมีความสุขตรงผัก เออแล้วกินผักเปล่าๆข้าวมันก็จะแบบจืดใช่ปะ ก็กินน้ำพริกตักน้ำพริกนิดเดียวเพราะว่าเราไม่กินเผ็ด ตักนิดเดียวป๊อก เข้าไปแล้วมันจะเหมือนแบบผักมีรสชาติขึ้นมา
อ๋อ
กินที่ผักเนาะ
ถ้าเรากินผักเราชอบใส่แบบน้ำสลัดหรือเป็นเป็นแบบว่าของ อะไรอย่างเงี้ย
ก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อะไรประมาณนั้น น้ำปลาแรมปลาแรม เพราะเราไม่ชอบกินเผ็ดเออ มองไม่
โอ้ยอิ่ม
มองไม่
จนไม่สามารถแล้ว
ทำอะไรทำไมยิ้มมา
แต่ตา
สางตา แปลกหน้ายังมาทำเป็น
จึง จึงจึง
จึง จึง
อ๋อ
คุณแจซอนอาบน้ำแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วคนแรก
ว้าว ว้าว
เกลี้ยงมาก นั่งดีๆ
เพิ่งเสร็จเมื่อคืน เรียนอยู่
ทำตัวให้เข้ากับสีเล็บหน่อยเร็ว
อีกก็คือหลวง
ไม่เกี่ยว
เราไม่หาไม่เจอเหรอเนี่ย
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
โอ้ยนี่หมกเม็ด ไว้แอบไว้
ตัวดีอะ
ตัวแม่นั่งอยู่นี่นี่เอง เออ
เปล่าอะครับ
ตลอดอะ
ผมเปล่าอะฮะ
ตลอดอะ อืมอ๋อ
นั่งกินบนโต๊ะเลยก็ได้
อืมเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ขึ้นไปกินข้างบนอ่ะ
จัดให้
ไปแคร์ทำไม
ขี่คอทักก็ได้นะ
กลัว กลัวปะ กลัวปะ ไม่กลัว ขึ้นมาดิ
ทำไมทำไมมีอะไรทำไมจะเอายังไงต่อยไหมต่อยไหม
ทำไม เอาสามลุมหนึ่งเว้ยเอา
ต่อยได้ต่อยได้เอามาดิ
โอ้โหตอบไม่ถูก
คนจริงนะ
ไม่ไหวเนาะ
อ๋อแต่แต่คนจริงตัวสั่นนะ
คนจริงก็ตายเป็น คนจริงก็ตายเป็น
อื
อื
ม
ม จริงนะ
จริงแต่ไม่ใช้
อ๋อเหรอ
ในโลกเราสว
รู้เลยก็พูด
ย
พวกเรามาช่วยกัน
มา conversation โต๊ะนี้ครับ
เด็กจะดูได้ไหม
อุ้ย
พูดอะไรกันหรือยัง
ใครกดใครกดนั่นน่ะกด
ตั้งแต่พวกเราเข้าบ้านมาเนี่ยรู้สึกว่า ผู้ปกครองเขาจะปิดช่องกันไปหลายบ้านแล้วนะ
มาแสดงจุดยืนให้โลกรู้
เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะ
เรียกว่าอีกอะตัวแสบเลย
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะพูดอะไรเราต้องหลังดึกๆไปแล้วเราจะนอนอะไรเงี้ยลุย
ช่วงปล่อยของ
มันเป็นจุดยืนที่ชัดเจนมากค่ะพี่
จ้ะ ชัดเกิน
ชัดไป
โปรเจกต์เสียง
อืม ทำได้นี่ใครให้อะ
โอ้ย
โอ้ อ้าว ทำไมต้องทำหน้าเหมือนเมื่อวานคะ acting ด้วยค่ะ
ทำไม
แต่มันเหมือนไม่แสดงนะพี่กิต
จริงเหรอเออถามจริงมันดูไง
เออมันมันเหมือนแบบธรรมชาติมากเลยอะดูแบบ
เอาจริงๆดูดูธรรมชาติเหรอ
เป็นธรรมชาติโดยเฉพาะพี่ออฟ
เล่นตัวเองตัวเอง
พี่ออฟดูเป็นตัวเองมากอะ
อะไรนะ
คือแบบพี่ออฟดูเป็นตัวเองมากเมื่อวานแบบคลาส acting คือแบบไม่ค่อยแสดงเลยอะ
แล้วขำอะรู้เลยว่าพอเริ่ม
ถามถามตอนนี้ตอนนี้ออฟทำอย่างเงี้ย
อะไรที่กี่ทำเหรอ
อาบน้ำเสร็จ
ที่เช็คเหรอเอาเอาเหรอ
อ่า
ไอ้นี่มีเช็คด้วยเช็ค
เช็คก่อน
ใช่เลยเหรอ
รู้ตั้งแต่นี้แล้ว
โอ้โหมันนั่งแล้วตบรู้ละ
ตอนแรกพอนั่ง ตอนแรกพอพอนั่งปุ๊บพอเริ่มตกปุ๊บ <laughs> รู้แล้ว
ท่าประจำ
ตอนแรกก็จะพูดลืมไปมันห้ามพูดลายอื่น แต่อารมณ์มันนี่ยางอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตบกับแทน
ก็เลยแบบ
เหมือนได้ยินก่อนเข้าบ้านไงไม่รู้
พอตบปุ๊บรู้เลยฮะแล้วรู้
ฮะ
เหมือนเพิ่งได้ยินก่อนเข้าบ้านไงไม่รู้
เลยด้วยว่าจะหาอะไร รู้รู้ถึงขั้นว่า main theme คืออะไรโดยยังไม่ต้องเริ่มอ่ะ
แล้วเอาอารมณ์แบบ
แล้วรู้ด้วยว่าจะหาอะไรโดยที่ยังไม่ต้องควาน
ใช่พอตบปุ๊บรู้เลยว่าจะหาอะไร ทันที
เอาป๊อปคอร์นหาใต้
ต้องหิวแน่ๆ
ใต้โต๊ะ
มันออกดูเป็น comedy ป่ะ comedy ไทย
แต่ชอบนะ
เออเออครับ
จริงๆแล้วมันคือดราม่าไง
ไม่ไม่ไม่ ทำ comedy
ตอนแรกนึกว่าขอโทษแล้วก็จะไม่มีอะไรแล้วอ่ะนึกออกว่าขอโทษแล้วก็แบบแยกย้ายเลย ก็กลายเป็นดราม่าทันที
ขำ
นึกอีกก็ขำอีกว่ะ
แล้วทำของนี้ด้วยอ่ะ ที่พอสุดท้ายมาเฉลยว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วแบบหูคนละขั้วกันเลย คือจะต้องกดโกรธมาก
เล่นเองเล่นเองดูดูออกว่ารู้เรื่องว่า
เราเราเข้าใจผู้กำกับอ่ะเพราะว่าขนาดพระมหาสมปองคุณจันซอนยังไม่รู้เรื่อง
จริง
คุณจันซอนยัง
เขาขำแบบที่แตกกันไปแล้วอะ
ฮะ
อะไรคะพี่
แล้วเขาว่าพอเล่นเสร็จเพอร์โซน่า
ไม่เราเราต้องเริ่มเราต้องคิดเรื่องจาก character ของคนที่มีอยู่อย่างเราเนี่ยเราจำเป็นต้องคิดเรื่องอย่างนี้เพราะว่า
ดูหน้ากัน
แม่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 
แหม คิดเองดิ
สามเดือนแล้วนี่
หาคนถ่ายทอด
พี่แม็กสามเดือน
ก็จริงอะ
บอกไปเลย
มันก็จริงอะแต่ว่าคือร่วมกับหรือว่าอะไรเนี่ยคือเขาคือเขาชอบเรื่องแบบนี้เขาชอบลักษณะแบบ
อ่า
หรือว่าหนังอะไรแบบนี้ใช่ปะล่ะ
เปิดเปิดเผยออกมา
เขาก็อยากเลยทำอยากเลยอยากทำละครทำหนังแบบนี้ใช่ไหม
มันแม่ชอบเรื่องแบบนี้ไง
เออ
เออเออ
อันนั้นน่ะสามเดือนแล้วนี่
ก็ผู้กำกับไปทำเรื่องอะไรผู้กำกับจะต้องมีความชอบ
ความชอบในเรื่องนั้นก่อนใช่
เอาแล้วทำไมนี้ชอบเรื่องตามผัวฉันหายอะ
ไม่ใช่มันมัน
ไม่มันเป็นเรื่องแบบตีกัน
ตีกันแล้วเป็นอารมณ์แบบว่าเวียงเวียงอารมณ์แบบว่า
อย่างเงี้ยเราชอบ
เออ
ชอบดูมันสะใจไง
เราชอบทำมะ
เออ
ไม่ตามเขาเนี่ย
ตามหาผัวเหรอ
ไม่ใช่ทำแต่แบบ
อ๋อมือ
ผมชอบอารมณ์แบบว่าในแชร์กว่าขนาดโตลายที่เล่นแบบ จิตจาจิตจาที่ว่ามันตลกมันขำนี่มันหนุกดี
มันเกี่ยวอะไรกับไฟแช็กอะผัวฉันหายเลยแต่อะไรวะไฟแช็ก
มันคือเรื่อง
อืม
แล้วก็ รู้เลยว่านาทีเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใส่คือตอนออกจะมีเสนอแล้วว่า
ใช่
ตอนแรกที่ออกมา present บอกว่าละครเรื่องนี้เราใสๆไม่มีพิษมีภัยมันด่าเราหรือเปล่าวะ
เออ
ไม่ได้
ก็แต่คือถ้าถ้าจบจบอย่างนั้นก็จะสนุกนะ
จริง
มาเล่นดีนะแต่ถ้าถ้าสุดท้ายแบบครูซอบอกแบบอารมณ์แบบขอบคุณแล้วนะลองลองนี่
ถ้าจบ
ก็เราจะทำอย่างนั้น
ลองลอง
ก็นักแสดงเป็นผู้กำกับเลยผู้กำกับมาเป็นนักแสดง
ลองลอง
อะไร
ลองทำไส้เราทำท่าขอบคุณ แบบในนั้นน่ะ
เราทำท่าขอบคุณแบบใสๆก็ได้นะแต่คือแบบว่าดูร้ายแบบเด็กอะเด็กร้าย
ขอบคุณไงวะ
ไม่ได้อยู่
รู้ว่าทัดพี่ถึงเวลาทัดพี่สามารถแบบ
มันนั่งกินโยเกิร์ตอยู่แล้วอยู่ดีๆขอบคุณโอ้โห
เฮ้ยนักแสดงทำไมทุกทุกเวลา
เดี๋ยวนี้ ไส้กำลังกำลังมีสมาธิอยู่ที่ลำไส้อยู่ตอนนี้ มันกำลังมาแล้ว
ร้องไห้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ร้องไห้เดี๋ยวนี้ ไม่มีเสียง
เล่นฉากนั้นเดี๋ยวนี้
ฮะ ฉากไหน
ฉากเมื่อคืน
ฉากเมื่อคืนเหรอ
แต่ต้องเป็นพี่แม็กนะ เป็นพี่แม็กด้วยเป็นผู้กำกับ
โอ้โหดังไปไหม
เจ็บ
หรือว่ามันเป็นเบาะนิ่มๆอ่ะ
งงปะ
เรียกใคร
นี่พี่แม็กไง
มีช่องว่าง
มันนั่งไป
สามเดือนแล้วนี่
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กแม็ก